เฮ้ยมึงขุดจนสุดตลอดเลยเฮ้ยมึงให้กูแบบดวงดีหน่อยไม่ได้เลยเหรอวะ ไป กูหยุดกูขุดอันสุดท้าย What โดยประมาณเฮ้ย วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Origin Server Global กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการขุดดิน Sky City นะครับเพิ่งที่เข้ามาใหม่เนาะก็เป็นกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามา นั่นก็คือ Sky City นะครับผมขุดไปแล้วถึงชั้น 55 วันนี้เราจะมาดูว่าจากชั้น 55 เนี่ย ถ้าเราจะขุดไป 80 เนี่ย จะต้องใช้อีกกี่แมว แต่สำหรับเพื่อนๆ คนที่จะเริ่มขุดนะครับ แล้วก็แบบเติมน้อยนะมึงงบเติมน้อยหรือว่าเติมกลางนะ ก็สามารถขุดได้นะถึงชั้น 35 เนี่ยผมว่าน่าจะใช้อยู่ประมาณสักไม่กี่พันไม่เยอะอะประมาณสัก 5-6 พันแมวนะแต่มันต้องรวมแบบพวกแพ็คเด้งในรอบแรกกับซื้อด้วยเพชรแล้วก็พวกของลดราคาในนี้ครบของเล่นให้ครบก็จะประมาณสัก 5,000 แมวนะ 5-6 พันแมวนะถึงชั้น 35 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเรามาดูกันเลยแล้วกันชั้นที่ 55 ไป 80 ผมซื้อของเล่นหมดแล้วแล้วแพ็คเด้งวันนี้มันก็กระโปงเราเริ่มเลยแล้วกันคือตกชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ประมาณ 1,250 แมวถ้าเราดวงดีจะได้ก่อนแต่คือผมบอกเลยคำว่าดวงดีแม่งโคตรยากยกตัวอย่างการขุดเนี่ยขุดไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่เจอก่อนอยู่แล้วครับแม่งโอกาสแบบเจอก่อนแบบเศษเสี้ยวแห่งดวงเอ้า แม่เหลืออันเดียว มันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับเหลืออันเดียวแล้วก็ของข้างบนที่เลือกเนี่ยก็จะมีให้เลือกมากมายเนาะแต่ที่จะคุ้มนะผมแนะนำเป็นออฟแมวนะครับส่วนตัวใครขาดอะไรก็เลือกแต่ว่าผมว่าออฟแมวคือคุ้มที่สุดเพราะเนื่องจากแกนหลบที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเงินแบบ copper เยอะเนาะเลือกออฟแมวไปจะดีกว่าตัวละครคุณจะเติบโตได้มากกว่าแล้วก็ไป เจอกระต่ายเด็กเวนมันบอกว่าเจอกันอีกแล้วข้าเองก็เบื่ออยู่บนนั้นลงมาเดินเล่นเจอเจ้าข้าจะมอบจำนวนการขุดหีบสมบัติให้เจ้าฟรี2 ครั้งใช่เหรอนึกว่าจะหลอกกินเงินเราแต่โอเคมันให้ก็เอาครับและเราก็เหมาหมดชั้นอีกแล้วเห็นปะแล้วเราก็เหมาหมดชั้นอีกแล้วไป โอ้ แจ๊ะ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  มันจะได้ก่อนบ้างไหมเดี๋ยวเรามาเทียบแล้วกันจากที่ผมขุดเนี่ยเราเจอก่อนกี่ครั้งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราลงอ่ะได้กี่ชั้นได้กี่ชั้นนะครับที่เราลงก่อนอ่ะได้กี่ชั้นตอนนี้ยังไม่เจอนะสักชั้นหนึ่งนะ ยังไม่เจอสักชั้นนะ ยังไม่เจอสักชั้นนะ แต่ให้ขนนกขาวเยอะๆอาจจะดีเอาขนนกขาวเยอะๆโอเคอยู่ไม่ได้แย่ถ้าขนนกขาวเยอะไม่แย่เราเน้นเอาแบบไอ้ตัวนี้ด้วยชั้น60เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าของมันจะปรับนะครับต้องขุดให้ครบชั้น60มันต้องขุดให้ครบไอเนี่ยมีสิทธิ์เจอก่อนสูงมาก เพราะว่ามันจะไม่ให้เราเหมาแต่ได้แต่อาหาร ใช่เหรอขนนกไม่มีเลยแล้วได้แต่อาหารเกินไปแล้วนะเว้ยเฟืองแดงไม่เอาเฮ้ยโอ้โหอย่างเกลือเลยคนดูไม่ได้ขนนกขาวเลยขนนกขาวไม่ได้เลยเหรอปกติมันต้องได้ขนนกขาว10ใบอย่างเงี้ยชั้นอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้เลยครับแม่งโคตรเกลือเกลือจัด อันนี้เราใส่มา5แพ็คนะ5แพ็คของเรายังไม่เจอก่อนสักดอกสวยงาม เฮ้ยมึงขุดจนสุดตลอดเลยเฮ้ยมึงให้กูแบบดวงดีหน่อยไม่ได้เลยเหรอวะ ไป กูหยุดกูขุดอันสุดท้าย What ก็ไม่เจออยู่ดี เยทุเรศเกินเอาจริง ผมว่าเราน่าจะไปไม่ถึง80เราน่าจะหยุดอยู่ที่ประมาณ70ดูจากทรงแล้วน่าจะได้แค่70ชัวร์ไม่ถึง70ไม่ถึง80แน่ๆน่าจะได้75แล้วเราต้องใส่อีกสักนิดนึงอะถึงจะ80นะครับถ้าทรงนี้ เฮ้ยถึงก่อนหน่อยเพื่อน ชั้นแรก ขอบคุณครับพี่สวยถึงก่อนแล้วขอถึงก่อนอีกได้ไหม ถึงก่อนอีกได้ไหม เราได้แค่70ว่ะผมว่าตรงนี้ ขอถึงก่อน ถ้าเราถึงก่อนแบบสักนิดนึงแบบสัก3ชั้นไอ้นี่คือชั้นละเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งชั้นละ 1,250 แมวมึงถึงก่อนได้ไหมขอถึงก่อนอีกชั้นนึง มันเอาเราสุดเลยว่ะ ชั้นนี้ยังไงก็ต้องเหมาไปเลยครับชั้นนี้ยังไงก็ต้องเหมาครับโอ้โหได้ฟรี3ครั้งขอบคุณนะไอเวน ไอกระต่ายเวนตาไล แล้วได้ขนนก10ใบเห็นไหมปกติมันต้องได้10ใบคือขั้นต่ำที่เราควรได้ผมว่าถ้าเราจะไปถึงชั้นบนเนี่ยมันใช้อ๋อยังใช้ชั้นละ 1,250 แมวอีก10ชั้นผมต้องเติมอีก2แพ็คถึงชั้น80ต้องเติมอีก2แพ็คนั่นหมายความว่าใช้ประมาณ ต้องเติมอีก2แพ็คใช่ไหมก่อนหน้านี้ผมเติมไปแล้วประมาณ3แพ็คกว่าๆใช้ประมาณ10แพ็คถึงชั้น80โดยประมาณ เฮ้ย ขอบคุณครับพี่อย่างนี้บ่อยๆหน่อยได้ปะ เฮ้ย แล้วเรามา นี่จะล่อกูละพอดีกูคิดว่ากูจะเติม2แพ็คแล้วมันเยอะจะไม่เติมล่อกูแล้วให้กูเฉียดเฉียดแล้วให้กูเติม มึงนี่แบบ เกมมึงมันสนุก เนี่ยให้กูฟรี2ชั้นแล้วก็กินกูต่อ แม่งเอ้ย ไอกระต่ายมาอีกแล้วส่องกล้องมองเกมเราควรส่องไหมถ้าเราส่องเราจะประหยัดได้4ก็ส่องได้อยู่นะ200คุ้มไหม200เราขุด4ครั้งเราไม่ได้ขุด4เราประหยัดไปประมาณ จากการขุด10ครั้งจากการขุด10ครั้ง500แมวเราจ่ายแค่นี้200แล้วขุดอีก4ครั้งเราจ่ายที่200เท่ากับ300แต่เราไม่ได้ของไม่ควรซื้อถ้ามึงจะซื้ออันนี้ไม่ต้องซื้อจริงไม่ต้องซื้อเอาไปขุดดีกว่า200แมวมึงขุดไปเถอะเอาของดีกว่าจะซื้อเวนนั้นมาเพื่อหลบเลี่ยงอ่ะ เฮ้ยมันใกล้เคียงอยู่นะเนี่ย เจอก่อนได้ปะเจอก่อนได้ปะ เจอก่อนได้ปะ โอ้โหไม่เจอก่อนนะดีสัตว์ เฮ้ยอย่างนี้ก็อีกแพ็คเดียวก็ได้แล้วนะเนี่ยถูกปะถ้าผมกดตรงนี้แล้วเราเจอก่อนเราไปชั้น77เราเติมอีก1แพ็คเราก็จะได้แล้วกาย mini boss เจอก่อนได้ไหมถ้าเจอก่อนจะเติม ไม่เจอก่อนกูไม่เติมนะกูบอกก่อนไม่เจอเอาไม่เจอก่อนกูไม่เติมละพอแค่นี้ไม่เติม หมั่นไส้แม่ง ไอ้ฉันมึงรู้อยู่แล้วยังไงกูก็ต้องเติมไอ้ตรงเนี้ยเราถือว่าเราก็ดวงดีอยู่นะเราจะถึงชั้น80แล้วอีกแค่เอื้อมมืออีกแค่เอื้อมมือนิดเดียวเราจะถึงแล้วครับแต่ของที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าใส่ครั้งไปพักไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ต้องรีบเราซื้อได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะเดี๋ยวมันก็มีแบบพวกไอ้ตรงนี้เด้งขึ้นมา เราใช้แมวประจำวันในการซื้อก็ได้อีกแค่ไม่กี่วันก็ได้แล้วจริงๆอะผมไม่จำเป็นต้องเติมเพิ่มแล้วถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะขึ้นไปถึงเวลานั้นนะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราได้จากแพ็คตรงนี้อยู่แล้วประมาณ400-500แมวถูกป่ะอ่ะ3วัน1ชั้น3วัน1ชั้น2วัน1ชั้นยังไงก็ถึง ยังไงก็ถึง ยังไงก็ถึงแบบไม่ต้องเติมอ่ะไม่ต้องเติมเพิ่มแล้วอ่ะเรามาอันนี้ดีกว่า เราจะไม่เลือกสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วผมจะไม่เลือกสมุดดาร์กพีทแล้วเราจะไม่เลือกไอ้นี่แล้วเพราะว่าเราเปิดมาเนี่ยแม่งไม่เคยได้เลยได้แต่ไอ้เปรตนี่ไอ้เปรตนี่3ตัวเนี่ย3ตัวยอดฮิตนะครับได้แต่3ตัวยอดฮิตวันนี้เราเลยจะมาทำเซตนี้ครับเราจะมาทำเซตนี้เพื่อที่เราจะเปิดการ์ดเซตตรงนี้ครับเพื่อเล่น PVP นี่ตัวนี้เลยเห็นนี้แล้วปวดใจไว นี่ครับเราจะเปิดเซตตรงนี้เพื่อที่จะเปิด PVP นะครับตัวนี้จะทำให้เราตัวเราถึกขึ้นเยอะเลยนะครับแล้ว cooldown มันค่อนข้างไวคือ10วินาทีนะ มา ว่าแล้วจริงๆผมได้ตัวไหนก็ได้5ใบ ไม่เอาหอยทาก King Ambulance เนี่ย King Amber Knight เนี่ยผมมีแล้ว โอเคได้เทอร์ฟิงถือว่าดีนะครับตัวแรก เราเอามันไปใส่สมุดก่อนเลยเอ้ยเราต้องเปลี่ยนเมืองถ้ามึงเปิดเมืองเนี้ยมันจะได้ไอ้เหี้ยเทอร์ฟิง เราต้องเปลี่ยนเมือง ถ้าเราอยู่เมืองเดิมมันจะได้เทอร์ฟิงหลักสูตรเลยนะหลักสูตรเลยต้องเปลี่ยนเมือง ไม่งั้นมึงได้เทอร์ฟิงเหมือนเดิมขวัญใจตัวเดิมมาแน่นอนไอ้เปรตนี่เดี๋ยวเอามันไปใส่สมุดก่อนขั้นแรกเลย เอาไปใส่สมุดก่อนเลย เอาไปใส่อาราบวยอาราเอ้ยเดี๋ยวใส่นี้ใส่อันนี้ดีกว่า ใส่เด็กไปก่อนนะครับ ไป สัตว์ตกใจไอ้เหี้ยเป็นดาบ ครบ ความฝันเราใกล้เป็นจริงละ ขาดแค่นี่เอาให้ดู โอ้นี่ถ้าแบบเราไม่มาเปิดไอ้นี้ผมว่าเผลอๆเราเปิดนี้ได้แล้วนะตอนนี้ผมขาดแค่2ตัวคือ โปลิงแล้วก็ไอ้ตัวนี้หมีโอ้ผมเสียดายว่ะเราไปเปิดนี้ตั้งเราเปิดการ์ดไอ้ตรงเนี้ยไปทั้งหมด2 4 7เล่ม ผมเปิดอันนี้ไป7เล่มไม่งั้นเราได้นี้ครบเซตแล้วนะ อ่ะของ เติบโตครับเห็นไหมลงกิจกรรมอาหารหมาล้วนๆแม่งเอ้ยได้แต่อาหารหมาโอ้ผมว่าเราก็ถือว่าอาจจะคุ้มอยู่นะเดี๋ยวอัพให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าความการเติบโตของ Sky City ที่เราเสียไป5แพ็คเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าจากชั้น55ถึงชั้น76ก็20ชั้นอ่ะ20ชั้นส่วนมากอันนี้ไม่น่าจะคุ้มนะเพราะว่าได้อาหารหมาเยอะเกินไปนะครับอ่ะอัพเสร็จละแล้วของก็ประมาณนี้มันก็มีอะไรอีกไหมโอ้โหขนนกได้แค่37ใบถือว่าค่อนข้างที่จะเกลือนะสำหรับเราครั้งนี้น่าจะเกลือแล้วกันนะเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าคุ้มก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับถ้าใครคิดว่าไม่คุ้มก็พิมพ์ว่าไม่คุ้มเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับกับคลิป Sky City นะครับใครยังไม่โหลดเกมดีๆอย่างนี้มาเล่นก็อย่าลืมโหลดมาเล่นนะครับกับเกม Ragnarok Origin Server Global นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันอ่ะหวังว่าอันนี้คลิปนี้จะเป็นวิทยาทานให้เพื่อนตัดสินใจว่ากูจะเปิดดีหรือเปล่านะไปละเจอกันสวัสดีครับ